คุณไม่จำเป็นต้องพูดว่าได้กับทุกเรื่องเพื่อรักษาความสัมพันธ์ เพราะคนที่รักคุณจริงจะไม่ทำลายคุณเพียงเพราะคำว่าไม่ แต่ปัญหาคือเรากลัวว่าการปฏิเสธจะทำให้ความสัมพันธ์พัง กลัวว่าจะถูกมองว่าใจร้าย เห็นแก่ตัว หรือไม่ให้เกียรติ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักจิตวิทยาการปฏิเสธ ปฏิเสธอย่างมีศิลปะโดยไม่ทำลายใคร และไม่ทำลายตัวเองนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องพูดว่าได้กับทุกเรื่องเพื่อรักษาความสัมพันธ์ เพราะคนที่รักคุณจริงจะไม่ทำลายคุณเพียงเพราะคำว่าไม่ แต่ปัญหาคือเรากลัวว่าการปฏิเสธจะทำให้ความสัมพันธ์พัง กลัวว่าจะถูกมองว่าใจร้าย เห็นแก่ตัว หรือไม่ให้เกียรติ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักจิตวิทยาการปฏิเสธ ปฏิเสธอย่างมีศิลปะโดยไม่ทำลายใคร และไม่ทำลายตัวเองนะครับ เริ่มเนื้อหาเต็ม สองหมื่น คำ มีคนเคยบอกว่า เราจะรู้ว่าคนคนหนึ่งเข้มแข็งแค่ไหน ไม่ใช่เวลาที่เขาพูดว่าได้กับทุกเรื่อง แต่คือเวลาที่เขากล้าพูดว่าไม่กับสิ่งที่เขาไม่ต้องการจริงๆ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการมีอิสรภาพทางใจ แต่ปัญหาคือ มนุษย์เราถูกฝึกมาตั้งแต่เด็กว่า การปฏิเสธคือความหยาบ การไม่ให้คือความใจร้าย การพูดว่าขอไม่ร่วมด้วยคือการเห็นแก่ตัว เพราะงั้นพอโตมาเราเลยฝังลึกว่าทุกครั้งที่เราจะพูดว่าไม่ เรารู้สึกผิดก่อนทันที เรากลัวว่าความสัมพันธ์จะพัง กลัวว่าเขาจะไม่พอใจ กลัวว่าเขาจะตีความว่าเราไม่รักเขา ไม่แคร์เขา หรือเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง และเพราะเรากลัวสิ่งเหล่านี้ เราจึงกลายเป็นคนที่ยอมทุกอย่างแม้จะไม่อยาก หัวเราะทั้งที่ในใจร้องไห้ ตอบตกลงทั้งที่อยากหนี รับปากทั้งที่เหนื่อยเกินจะรับอะไรได้อีกแล้ว คนเหล่านี้ไม่ใช่คนไม่ดี แต่คือคนที่ยังไม่รู้ว่าจะรักตัวเองโดยไม่ทำร้ายความสัมพันธ์ได้อย่างไร ความเข้าใจผิดอย่างหนึ่งของมนุษย์คือ เราคิดว่าการรักษาน้ำใจแปลว่าต้องยอมเสมอ แต่จริงๆ แล้ว การรักษาน้ำใจที่แท้จริง คือการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ด้วยความเคารพ และไม่ลดคุณค่าของใครทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเขาหรือเรา แล้วเราจะปฏิเสธอย่างไร โดยที่ยังรักษาน้ำใจอีกฝ่าย ยังรักษาเกียรติให้กัน และยังรักษาความสัมพันธ์ให้ดำรงอยู่ จิตวิทยาสัมพันธ์สมัยใหม่ เรียกสิ่งนี้ว่า การปฏิเสธแบบอ่อนโยน compassionate refusal มันคือศิลปะที่ไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือเจตนาที่ซ่อนอยู่ในน้ำเสียง ท่าที การเลือกถ้อยคำ และภาษากาย คนที่ฝึกวิชานี้ได้จะไม่ต้องกลัวการพูดว่าไม่อีกต่อไป เพราะพวกเขาเข้าใจว่า ปฏิเสธได้โดยไม่สร้างศัตรู ซื่อสัตย์ได้โดยไม่ทำร้ายกัน แล้วเราจะเริ่มฝึกได้อย่างไร ขั้นตอนแรกเราต้องเปลี่ยน mindset ก่อน เพราะคนส่วนมากมองว่าถ้าฉันปฏิเสธเขาจะเสียใจ แต่จิตวิทยามองว่า ความเสียใจชั่วคราวดีกว่าการหลอกเขาให้คาดหวัง มันเหมือนกับการถอนฟัน มันเจ็บ แต่คือเจ็บเพื่อจบ ไม่ใช่เจ็บต่อไปเรื่อยๆ เพราะหากคุณรับปากโดยฝืนใจ คุณไม่ได้เสียแค่พลังงาน คุณกำลังสึกกร่อนความจริงใจในสายตาเขา และสุดท้ายความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนยังดี จะกลายเป็นบ่อหมักแห่งความรู้สึกแย่ การปฏิเสธอย่างฉลาด คือการกล้าพูดความจริง โดยยังมีความอ่อนโยน คุณไม่ต้องทำให้เขาเจ็บ แต่คุณก็ไม่ต้องเจ็บเองเพื่อไม่ทำเขาเจ็บ ลองใช้วิธีง่ายๆแบบนี้ เราเข้าใจนะว่าเธอหวังให้เราช่วย แต่ตอนนี้เรามีเรื่องบางอย่างที่ต้องโฟกัสจริงๆ ขออนุญาตไม่รับนะ เราไม่สามารถทำตามที่เธอหวังได้ตอนนี้ แต่ขอบคุณที่คิดถึงเรา เราซาบซึ้งจริงๆ เราขอปฏิเสธนะ ไม่ใช่เพราะเราไม่แคร์ แต่เพราะเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง และเราอยากให้เธอได้สิ่งที่ดีกว่าเราที่ฝืนใจทำ เห็นไหม คุณสามารถบอกไม่ได้ โดยไม่ต้องทำให้ใครรู้สึกด้อยค่า มันไม่ใช่คำพูดที่ทำร้ายความสัมพันธ์ แต่คือความไม่จริงใจต่างหากที่ทำลาย หลายครั้งเราเกรงใจคนอื่นจนลืมเกรงใจตัวเอง หลายครั้งเรากลัวความสัมพันธ์จะพัง ทั้งที่จริงๆ มันพังไปแล้วตอนเรายอมในสิ่งที่ไม่ควรยอม บางความสัมพันธ์ เขาไม่ได้รักเรา เขาแค่รักประโยชน์จากเราตอนที่เราบอกว่าได้ และจะหายหน้าไปทันทีเมื่อเราเริ่มพูดว่าไม่ การปฏิเสธจึงเป็นบททดสอบสำคัญของมิตรภาพ คนที่เข้าใจคุณจะฟังคุณแม้คำตอบจะไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดหวัง คนที่หวังผลจากคุณจะหายไปตอนคุณหยุดให้ และคุณจะไม่เสียใจเลยที่ได้รู้จักธาตุแท้ของใครบางคนด้วยคำว่าไม่ของคุณเอง
มีคำหนึ่งในจิตวิทยาเรียกว่า boundaries แปลตรงตัวก็คือ ขอบเขต แต่มันลึกซึ้งกว่านั้น มันคือเส้นที่แบ่งระหว่างสิ่งที่คุณยินดีให้ กับสิ่งที่คุณไม่สามารถยอมได้ คนที่ไม่มี boundaries มักจะโดนรุกล้ำพื้นที่ใจบ่อยๆ และมักจะพูดคำว่าไม่ไม่เป็น เพราะเขากลัวการสูญเสียความรัก กลัวว่าจะเป็นคนเห็นแก่ตัว กลัวว่าจะไม่มีใครอยู่ข้างเขาอีก แต่จิตวิทยากลับมองตรงกันข้าม คนที่มีขอบเขตชัดเจนต่างหาก คือคนที่รักตัวเองอย่างแท้จริง และเมื่อคุณรักตัวเองเป็น คุณจะรักคนอื่นได้ดีขึ้น คุณจะรู้ว่า ฉันสามารถปฏิเสธได้โดยไม่ทำให้ใครเจ็บ และฉันสามารถบอกความต้องการของตัวเอง โดยไม่ต้องกลัวว่าจะสูญเสียใครไป ลองคิดดูว่าถ้าใครบางคนขอให้คุณทำในสิ่งที่คุณไม่พร้อม ถ้าเขารักคุณจริง เขาจะเข้าใจ แต่ถ้าเขาโกรธคุณเพียงเพราะคุณไม่ให้ในสิ่งที่เขาต้องการ คุณควรถามตัวเองว่า เขารักคุณจริง หรือรักแค่สิ่งที่คุณให้เท่านั้น บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ เพียงเพราะกลัวต้องพูดว่าไม่ไหวแล้ว กลัวต้องออกจากวงจรที่ตัวเองรู้ว่าไม่ดี กลัวต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลง เพราะงั้นเขายอมทุกอย่าง ยอมแม้กระทั่งสูญเสียตัวตน แต่ความจริงก็คือ การอยู่ในความสัมพันธ์ใด ๆ ที่คุณต้องฝืนใจ ยอมเพื่อให้มันยังอยู่ นั่นแปลว่า ความสัมพันธ์นั้นมันไม่ยั่งยืนตั้งแต่ต้นแล้ว ถ้าความสัมพันธ์จะรอดได้จริง มันต้องเกิดจากความซื่อสัตย์และความเคารพขอบเขตซึ่งกันและกัน ไม่ใช่แค่ความพยายามฝืนทนของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แล้วถ้าเราต้องปฏิเสธคนที่เราเคารพ หรือมีอำนาจมากกว่าเราล่ะ อย่างหัวหน้า เจ้านาย คนในครอบครัว พ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ เราจะพูดยังไง โดยที่ไม่เสียมารยาท ไม่เสียความสัมพันธ์ และไม่เสียเป็นตัวตน คำตอบคือ คุณไม่จำเป็นต้องพูดว่าไม่ตรงๆ แต่คุณสามารถใช้เทคนิคการเลี่ยงอย่างสร้างสรรค์ หรือ positive reframing แทนที่จะพูดว่า หนูทำไม่ได้ค่ะ ให้พูดว่า หนูอยากช่วยนะคะ แต่ตอนนี้หนูมีสิ่งที่รับผิดชอบเต็มที่แล้ว กลัวว่าจะทำออกมาไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ หรือแทนที่จะพูดว่า ไม่อยากไปเลยครับ ให้พูดว่า ขอบคุณที่ชวนครับ พอดีวันนี้ผมมีนัดไว้ก่อนแล้ว ไว้โอกาสหน้าอยากไปด้วยกันจริง ๆ ครับ หรือหากใครกำลังก้าวล้ำเข้ามาในชีวิตเรา ลองพูดว่า หนูซาบซึ้งที่พี่หวังดีนะคะ แต่เรื่องนี้ขอเวลาหนูตัดสินใจเองนะคะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่สำคัญกับหนูมาก การพูดความจริงโดยไม่ทำร้ายอีกฝ่าย คือหัวใจของจิตวิทยาการปฏิเสธที่มีพลัง คุณไม่จำเป็นต้องแหลมคมเพื่อให้ใครเจ็บ แต่คุณก็ไม่จำเป็นต้องโค้งงอเพื่อให้ใครพอใจ ให้จำไว้ว่า การกล้าพูดว่าไม่ คือการเคารพตัวตนของเรา และถ้าใครไม่เคารพคำว่าไม่ของคุณ แปลว่าเขาก็ไม่เคารพตัวคุณเช่นกัน คุณไม่ได้ทำร้ายใคร เพียงเพราะคุณปฏิเสธ คุณเพียงแค่เลือกจะไม่ฝืนใจตัวเอง และคุณเพียงแค่เลือกจะซื่อสัตย์กับความรู้สึกแท้จริง dot dot มีคำพูดในวงการนักจิตวิทยาที่ลึกซึ้งมากว่า ถ้าคุณไม่ตั้งขอบเขตให้คนอื่น คนอื่นจะตั้งขอบเขตให้คุณโดยไม่ถามคุณสักคำ แล้วคุณจะอยู่ในชีวิตที่คุณไม่ได้ควบคุม แต่ถูกกำหนดด้วยความเกรงใจ ความกลัว ความอยากให้ทุกคนพอใจ ทั้งที่ไม่มีใครทำได้แบบนั้นจริง ๆ จงฝึกพูดคำว่าไม่ด้วยความเคารพ และคุณจะกลายเป็นคนที่คนอื่นเคารพเช่นกัน จงจำไว้อีกอย่าง การปฏิเสธที่ออกจากใจที่มั่นคงและอบอุ่นนั้น ไม่ได้ทำให้ความรักหายไป แต่มันจะคัดกรองให้เห็นว่า ใครรักคุณเพราะคุณ และใครรักคุณเพราะสิ่งที่คุณให้เท่านั้น ดอทดอทบางทีคนที่ควรจะเข้าใจคุณที่สุด คือคนที่คุณเคยพูดว่าไม่ใส่เขา แล้วเขายังอยู่ และบางทีการกล้าพูดว่าไม่ในวันนี้ อาจเป็นการช่วยให้คุณได้รักษาความจริงใจไว้กับคนที่คู่ควรจริง ๆ เพราะความสัมพันธ์ที่มั่นคงไม่ต้องการให้เราฝืน มันแค่อยากให้เราซื่อสัตย์และคนที่รักเราจริง เขาจะยอมรับคำว่าไม่ด้วยรอยยิ้มที่เข้าใจมากกว่าน้ำตาที่คาดหวัง
และเมื่อคุณเริ่มฝึกการปฏิเสธอย่างมีศิลปะ คุณจะค้นพบความจริงที่สำคัญมากอีกข้อหนึ่ง การพูดว่าไม่ออกไปหนึ่งครั้ง คือการปกป้องตัวตนของคุณในอีกนับพันครั้งต่อจากนั้น เพราะทุกครั้งที่คุณยอมในสิ่งที่คุณไม่อยากยอม คุณกำลังบอกตัวเองว่า ความรู้สึกฉันไม่สำคัญ และเมื่อคุณบอกแบบนั้นซ้ำๆ จิตใจของคุณจะเริ่มเชื่อ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าเสียงของตัวเองเบา คุณจะเริ่มลังเลเวลาจะพูด คุณจะเริ่มไม่แน่ใจในตัวเอง และวันหนึ่ง คุณจะกลายเป็นคนที่คนอื่นมองว่าง่ายกับทุกเรื่อง ง่ายที่จะของ่ายที่จะใช้ ง่ายที่จะบีบให้ยอม แต่ไม่ใช่เพราะคุณเป็นคนอ่อนแอ คุณแค่ยังไม่รู้ว่าคุณสามารถปฏิเสธได้โดยไม่ผิด คุณแค่ยังไม่รู้ว่าคุณสามารถซื่อสัตย์กับตัวเองโดยไม่เห็นแก่ตัว ลองคิดถึงคนคนหนึ่งที่คุณเคยเห็นว่าเขากล้าพูดว่าไม่กับบางสิ่ง เขาอาจจะเป็นเพื่อน ครูคุณ หรือรุ่นพี่ที่คุณเคารพ คุณอาจเคยไม่เข้าใจเขาในตอนแรก แต่ลึกๆแล้ว คุณรู้สึกว่าคนคนนั้นมีพลัง พลังที่ไม่ใช่แค่พลังของคำพูด แต่คือพลังของความมั่นใจ ความตรงไปตรงมา ความรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และไม่ต้องการอะไร นั่นคือพลังที่เกิดจากการฝึกพูดคำว่าไม่จนกลายเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่การปฏิเสธด้วยความแข็งกร้าว แต่คือการปฏิเสธอย่างนิ่งสุภาพและหนักแน่น ในโลกของการทำงาน บางคนกลัวการปฏิเสธ เพราะกลัวว่าจะถูกมองว่าไม่ให้ความร่วมมือ กลัวว่าจะไม่ได้รับโอกาสในอนาคต กลัวว่าหัวหน้าจะไม่ปลื้ม เพื่อนร่วมงานจะหมั่นไส้ หรือแม้แต่กลัวจะโดนกล่าวหาว่าหยิ่ง แต่ในทางจิตวิทยาแล้ว คนที่วางขอบเขตได้ชัดเจน กลับเป็นคนที่ได้รับความเชื่อถือมากกว่าในระยะยาว เพราะเขารู้จักจัดการเวลา จัดการทรัพยากร แล้วรู้ว่าเมื่อไหร่ควรรับหรือควรปฏิเสธ เขาไม่สร้างความคาดหวังลวง เขาไม่ทำให้ใครต้องมานั่งรอคำตอบที่ไม่มี และเขาไม่บอกได้แล้วเอาไปโยนไว้ใต้พรม การปฏิเสธที่ชัดเจนจึงไม่ใช่การขัดขวางความสัมพันธ์ แต่มันคือการลดความผิดหวังล่วงหน้า มันคือน้ำใจในรูปแบบหนึ่ง น้ำใจที่จะไม่ปล่อยให้อีกฝ่ายต้องรอในความเงียบ น้ำใจที่จะพูดตรงๆ ว่าฉันไม่สามารถให้สิ่งนี้กับคุณได้จริง ๆ และถ้าคุณเป็นคนที่เคยถูกปฏิเสธจากคนอื่น แล้วรู้สึกเสียใจ หงุดหงิด หรือรับไม่ได้ อยากให้คุณลองมองใหม่ว่า เขาอาจไม่ได้ปฏิเสธคุณ เพราะเขาไม่แคร์คุณ แต่เพราะเขาแคร์ตัวเองและซื่อสัตย์กับสิ่งที่เขาให้ได้ นั่นคือรูปแบบหนึ่งของความจริงใจ และความจริงใจคือรากฐานของความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน บางครั้งคนที่พูดว่าไม่กับคุณ อาจกำลังรักคุณในแบบที่ไม่หลอกคุณให้คาดหวัง อาจกำลังรักษาระยะให้คุณไม่เจ็บ และอาจกำลังเคารพคุณมากพอที่จะไม่สร้างภาพลวง น่าเสียดายเลย ถ้าการปฏิเสธของเราทำให้เขารู้สึกเสียใจจริง ๆ ล่ะ เราจะทำยังไง คำตอบคือ คุณไม่จำเป็นต้องแบกความรู้สึกของทุกคนไว้บนไหล่คุณคนเดียว คุณสามารถรับผิดชอบความจริงใจของตัวเองได้ แต่คุณไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของอีกฝ่ายได้ตลอด คุณสามารถพูดอย่างสุภาพ คุณสามารถเลือกคำที่อ่อนโยน แต่คุณไม่มีหน้าที่ทำให้อีกฝ่ายไม่รู้สึกเสียใจเลย การรู้สึกผิดและการเห็นใจต่างกัน การเห็นใจคือความเข้าใจในความรู้สึกอีกฝ่าย แต่การรู้สึกผิดคือการแบกในสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่เรา ถ้าเขาเสียใจเพราะคำปฏิเสธของคุณ คุณสามารถแสดงความเข้าใจว่า เรารู้ว่าเธอคาดหวัง แล้วเราขอโทษที่ทำให้เธอผิดหวัง แต่เราซื่อสัตย์กับตัวเองมากกว่าการฝืนทำในสิ่งที่เราทำไม่ได้ เพียงเท่านี้คุณไม่ได้ทำร้ายความสัมพันธ์ แต่คุณกำลังยกความสัมพันธ์นั้นขึ้นมาอยู่บนพื้นฐานใหม่ คือพื้นฐานของความจริง ไม่ยากเลย ถ้าคุณฝึกการปฏิเสธได้บ่อยครั้งขึ้น คุณจะเริ่มรู้สึกว่าคำว่าไม่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เคยเชื่อ มันกลายเป็นแค่อีกคำหนึ่ง เหมือนกับคำว่าใช่ ต่างกันแค่มันตรงกับความรู้สึกข้างในของคุณมากขึ้นแค่ไหน ชีวิตที่คุณสามารถพูดว่าไม่ได้อย่างมั่นใจ คือชีวิตที่คุณกำลังเป็นเจ้าของมันจริง ๆ ไม่ใช่ชีวิตที่ปล่อยให้คนอื่นกำหนดทาง หรือทำให้คุณต้องยอมเพื่อแลกกับความสงบชั่วคราว บางครั้งคำว่าไม่ที่คุณพูดในวันนี้ อาจกลายเป็นคำที่ช่วยชีวิตคุณจากความเหนื่อยล้าระยะยาว และบางทีคำว่าไม่ที่คุณกลัวจะพูดออกไป อาจเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณยังเป็นคุณอยู่ได้ในโลกที่ทุกคนอยากให้คุณเป็นอีกคน และสุดท้ายนี้อยากฝากไว้ว่า คนที่เข้าใจคุณจะไม่เลิกรักคุณเพราะคำว่าไม่ แต่คนที่ไม่รักคุณอยู่แล้ว ต่อให้คุณพูดว่าได้ไปกี่ครั้ง เขาก็พร้อมจะเดินจากไปอยู่ดี ในวันที่คุณไม่มีอะไรจะให้ ดังนั้นอย่ากลัวการปฏิเสธ จงฝึกมันอย่างสงบ อย่างอ่อนโยน และอย่างภาคภูมิใจ เพราะการปฏิเสธไม่ใช่การทำลายความสัมพันธ์ แต่มันคือการเคารพทั้งเขาและคุณเอง
ในโลกจริง คนส่วนมากไม่ได้กลัวคำว่าไม่จากปากคนอื่น แต่กลัวความรู้สึกหลังจากได้ยินคำว่าไม่ พวกเขากลัวความรู้สึกถูกปฏิเสธ กลัวว่ามันสะท้อนว่าพวกเขาไม่มีค่า กลัวว่าคำว่าไม่ หมายถึงการถูกตัดขาดจากความรักหรือการยอมรับ และนี่คือจุดที่เราต้องเรียนรู้ทั้งสองด้านของการปฏิเสธ ไม่ใช่แค่ฝึกให้ตัวเองกล้าปฏิเสธ แต่ต้องฝึกให้ตัวเองยอมรับการถูกปฏิเสธด้วย เพราะถ้าเรารู้จักยอมรับการถูกปฏิเสธอย่างเป็นผู้ใหญ่ เราจะรู้ว่าคำว่าไม่ไม่ได้ฆ่าความสัมพันธ์เสมอไป บางครั้งมันเป็นเพียงคำตอบของสถานการณ์ มันไม่ใช่คำตอบของคุณค่าในตัวเรา ลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณปฏิเสธใครสักคน คุณไม่ได้ปฏิเสธเขาเพราะเขาไม่มีค่า แต่เพราะคุณมีข้อจำกัดของตัวเอง คุณมีงานของคุณ มีความรู้สึกของคุณ มีสิ่งที่คุณต้องจัดการ แล้วทำไมเวลาเราโดนปฏิเสธ เราถึงรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า นี่คือกับดักทางจิตวิทยา เพราะเรามักเอาคำตอบของอีกคนมาผูกกับคุณค่าของตัวเราเอง ในความเป็นจริง คุณค่าของคนเราไม่เคยขึ้นอยู่กับว่า ใครตอบว่าได้หรือไม่ แต่ขึ้นอยู่กับการที่เรารู้ว่าเราเป็นใคร เราต้องการอะไร และเราเดินบนเส้นทางของตัวเองอย่างไร การเข้าใจข้อนี้ทำให้คุณไม่กลัวที่จะถูกปฏิเสธ และถ้าคุณไม่กลัวถูกปฏิเสธ คุณก็จะไม่กลัวการปฏิเสธใคร การปฏิเสธอย่างมีศิลปะต้องประกอบด้วย สาม สิ่งหลัก หนึ่ง ความจริงใจ honesty การพูดว่าไม่ เพราะมันคือคำตอบแท้จริงในใจคุณ ไม่ใช่เพราะคุณอยากเอาชนะ หรืออยากทำให้ใครเสียใจ ความจริงใจนี้จะทำให้คำพูดของคุณ แม้จะไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากฟัง แต่เขาจะรู้สึกได้ว่ามันออกมาจากความตั้งใจดี สอง ความอ่อนโยน compassion การใช้คำพูดที่ไม่ทำให้ใครรู้สึกด้อยค่า คุณไม่จำเป็นต้องพูดว่าฉันไม่อยากยุ่งกับเธอหรอก แต่คุณอาจพูดว่า ขอบคุณที่คิดถึงฉันนะ แต่ตอนนี้ฉันยังไม่พร้อม สาม การให้ทางเลือกหรือความหวัง alternative ถ้าเป็นไปได้ให้คำแนะนำอื่นหรือข้อเสนออื่นแทน เช่น ตอนนี้เราช่วยไม่ได้จริงๆ แต่เราแนะนำให้ลองปรึกษาคนนี้เผื่อเขาช่วยได้มากกว่า ความอ่อนโยนในการสื่อสารคือตัวกรองความรู้สึก ต่อให้คุณพูดคำว่าไม่ แต่ถ้าพูดด้วยความเข้าใจ เขาจะรับฟังมันได้ง่ายขึ้นมาก ตัวอย่างเช่น เราเข้าใจว่ามันสำคัญสำหรับเธอมาก แต่เรากลัวว่าจะทำออกมาได้ไม่ดีเท่าที่เธอหวัง เราจึงอยากปฏิเสธเพื่อให้เธอได้สิ่งที่ดีที่สุดจริงๆ หรือเราซาบซึ้งที่เธอนึกถึงเรานะ แต่เรามีบางอย่างที่ต้องโฟกัสจริงๆ จึงไม่สามารถช่วยในครั้งนี้ได้ คำพูดแบบนี้ไม่ได้ลดคุณค่าของใคร และยังแสดงให้เห็นถึงความเคารพต่อความสัมพันธ์ และนี่คือคนที่ปฏิเสธอย่างฉลาดจะเข้าใจว่า ไม่ใช่ทุกเรื่องที่เราต้องรับผิดชอบ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้ทุกคนพอใจ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อทำทุกอย่างให้ทุกคน แต่คุณเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตของตัวเอง และสร้างความหมายในสิ่งที่คุณเลือกเอง ถ้าคุณพยายามตอบตกลงทุกเรื่อง เพราะกลัวจะเสียความสัมพันธ์ สุดท้ายคุณจะเสียทั้งความสัมพันธ์ และตัวตนของตัวคุณเอง เพราะไม่มีใครให้ความเคารพ คนที่ไม่รู้จักยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ลองสังเกตคนที่คุณเคารพมากที่สุดในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นผู้นำ ครู หรือบุคคลต้นแบบ พวกเขามักจะเป็นคนที่รู้จักปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ตรงกับเป้าหมาย และนั่นคือเหตุผลที่เขามีพลัง พลังนั้นไม่ได้มาจากการทำทุกอย่างให้ทุกคน แต่มาจากการเลือกสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเองจริงๆ ต่อจากนี้ลองฝึกการปฏิเสธด้วยวิธีง่ายๆ ดังนี้ เริ่มจากเรื่องเล็กๆ ปฏิเสธคำชวนที่คุณไม่อยากไปจริงๆ เช่น ถ้ามีคนชวนไปงานที่คุณไม่สะดวก ลองตอบอย่างอ่อนโยนว่า ขอบคุณมากนะ แต่ครั้งนี้เราขอผ่านก่อน ไว้ครั้งหน้าอยากไปด้วยจริงๆ ให้เหตุผลสั้นๆ คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายยาวๆ ให้ดูเหมือนแก้ตัว เหตุผลที่สั้นและจริงใจเพียงพอแล้ว เช่น ขอบคุณนะ แต่วันนี้เราไม่ว่างจริงๆ ฝึกน้ำเสียงและภาษากาย พูดด้วยน้ำเสียงที่นิ่ง อบอุ่น และไม่แสดงความก้าวร้าว เพราะคำว่าไม่ ถ้าพูดด้วยท่าทีที่จริงใจ จะไม่ทำให้ใครเจ็บเท่ากับการพูดด้วยอารมณ์แข็งกร้าว สิ่งสำคัญคือ การปฏิเสธไม่ได้ทำให้คนเกลียดคุณ แต่การไม่จริงใจกับเขาต่างหากที่ทำให้ความสัมพันธ์เสียหาย ความซื่อตรงเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เรามอบให้กันได้ แม้ว่าคำตอบของมันไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากฟังเสมอไปก็ตาม
การปฏิเสธกับคนใกล้ชิด พื้นที่ที่ยากที่สุด แต่จำเป็นที่สุด กับเพื่อนสนิท กับคนในครอบครัว กับพ่อแม่ที่เรารัก กับแฟนที่เรากลัวจะเสียใจ หรือแม้แต่ลูกที่เรารู้ว่าอยากได้อะไรบางอย่าง นี่คือจุดที่หลายคนยอมทั้งที่ใจไม่พร้อม คุณอาจยอมให้เงิน ยอมใช้เวลา ยอมเสียสุขภาพ ยอมเสียแผนในชีวิตตัวเอง เพียงเพราะคุณไม่อยากพูดว่าไม่กับคนที่คุณรัก แต่คุณเคยสังเกตไหมว่า บางครั้งเรายอมจนความสัมพันธ์นั้นไม่เท่ากัน และวันหนึ่งเราจะเริ่มรู้สึกไม่แฟร์ และความรักนั้นจะค่อยๆกลายเป็นความอึดอัดที่ไม่มีใครพูดถึง ครับ เทคนิคการปฏิเสธกับคนที่เรารัก โดยไม่ทำลายสายใยความสัมพันธ์ หนึ่ง เริ่มจากการแสดงความใส่ใจ อย่าพุ่งไปที่ไม่ทันที เพราะอาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกถูกผลัก ให้เริ่มจากการแสดงว่าเราเห็นความต้องการของเขา เช่น เราเข้าใจว่ามันสำคัญกับเธอมากเลยนะ เรารู้ว่าเธอหวังกับเรื่องนี้อยู่ เราเห็นว่าเธอเหนื่อยมาเยอะมาก คำพูดเหล่านี้จะช่วยให้เขารู้ว่า แม้เราจะไม่ให้สิ่งที่เขาต้องการ แต่เราก็ไม่ได้ละเลยความรู้สึกเขา สอง พูดไม่พร้อมเหตุผลที่มาจากความรัก ไม่ใช่จากความกลัว เราอยากช่วยนะ แต่ถ้าเราฝืนทำตอนนี้ เรากลัวว่าผลมันจะไม่ดีทั้งกับเธอและเราด้วย เราปฏิเสธครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเราไม่แคร์ แต่เพราะเราต้องการให้เธอได้ในสิ่งที่ดีกว่า ปฏิเสธไม่ได้แปลว่าไม่รัก ถ้าคุณอธิบายด้วยใจที่ชัดเจน เขาจะสัมผัสได้ว่านี่ไม่ใช่การปัดความรับผิดชอบ แต่มันคือการรักษาความสัมพันธ์ในระยะยาว สาม เสนอตัวเลือกอื่นเพื่อไม่ให้คำว่าไม่เป็นคำปิดประตู เช่น วันนี้เรายังไม่พร้อมจริงๆ แต่วันเสาร์หน้าเรามาช่วยกันได้นะ เราไม่ได้ช่วยเรื่องเงินตรงนี้ได้ แต่เราช่วยคิดวิธีอื่นได้นะ ถ้าเธออยากให้ช่วย สิ่งนี้เรียกว่า soft no ปฏิเสธอย่างนุ่มนวล พร้อมพื้นที่ให้เขาได้รู้ว่า คุณยังอยู่ตรงนี้ คุณยังใส่ใจ แต่คุณก็ยังเคารพตัวเองเช่นกัน ครับ การปฏิเสธในความรัก เมื่อการพูดไม่คือการแสดงความรักอย่างแท้จริง ความสัมพันธ์หลายคู่ล้มเหลว ไม่ใช่เพราะไม่รักกัน แต่เพราะไม่มีใครกล้าพูดความรู้สึกตรงๆ ไม่อยากไปเจอเพื่อนเขาทุกครั้ง ไม่อยากวิดีโอคอลตลอดทั้งวัน ไม่อยากตอบแชทตอนที่ทำงานอยู่ ไม่อยากมีเซ็กส์ตอนที่เหนื่อย ไม่อยากย้ายตามเขาไปโดยไม่มีเป้าหมายของตัวเอง แต่กลับเลือกที่จะยอม เพราะกลัวว่าอีกฝ่ายจะไม่รัก กลัวว่าอีกฝ่ายจะเสียใจ และกลัวว่าความสัมพันธ์จะพัง แต่ในความเป็นจริง ความรักที่ไม่ให้พื้นที่พูดความจริง มันไม่ใช่ความรัก มันคือการยอมเพื่อรักษาภาพที่ไม่มีใครมีความสุข ครับ วิธีปฏิเสธในความสัมพันธ์อย่างมีวุฒิภาวะ หนึ่ง พูดในจังหวะที่ปลอดภัย ไม่ใช่กลางอารมณ์ อย่าปฏิเสธในตอนที่คุณโกรธ หรือเขาอารมณ์ไม่มั่นคง เพราะแม้คุณจะพูดด้วยเหตุผล เขาก็จะได้ยินแต่อารมณ์ของคุณ
เวลาที่ดีที่สุดในการปฏิเสธ คือเวลาที่คุณสงบ และเขาพร้อมรับฟัง เช่น ช่วงก่อนนอน ตอนขับรถด้วยกัน หรือเวลาอยู่กันสองคนแบบเงียบๆ สอง. ใช้คำว่า ฉันรู้สึก แทนเธอทำให้ เช่น X เธอนี่เอาแต่ใจไม่รู้เหรอว่าฉันเหนื่อย แต่ฉันรู้สึกเหนื่อยมากเลย และตอนนี้ยังไม่อยากออกไปไหน คำว่าฉันรู้สึก แสดงว่าคุณรับผิดชอบต่ออารมณ์ของตัวเอง ไม่โยนความผิดให้ใคร และมันทำให้อีกฝ่ายเปิดใจมากกว่า สาม. ยืนยันความรักแม้ในคำปฏิเสธ เราอาจตอบตกลงได้ทุกอย่าง แต่ไม่ได้แปลว่าเรารักน้อยลงนะ เราปฏิเสธบางเรื่อง เพราะเรารู้ว่าถ้าฝืนไป เราอาจไม่เหลือพลังมาดูแลความสัมพันธ์นี้เลย การพูดแบบนี้ช่วยให้คำว่าไม่ ไม่กลายเป็นคำที่ทำลายความรัก แต่มันกลายเป็นการบอกว่าคุณใส่ใจความสัมพันธ์ จนไม่อยากโกหกอีกฝ่าย คุณค่าของความสัมพันธ์ที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทำทุกอย่างให้กันได้ไหม แต่อยู่ที่ว่าเรากล้าพูดในสิ่งที่เป็นจริงแค่ไหน โดยไม่กลัวเสียกันไป บางครั้ง คนที่เรารักอาจรู้สึกเจ็บเมื่อได้ยินคำว่าไม่จากเรา แต่ในระยะยาวเขาจะซาบซึ้งที่คุณไม่โกหก และวันหนึ่งเขาจะเรียนรู้การปฏิเสธอย่างมีวุฒิภาวะแบบคุณเช่นกัน